พยาพยา
พยา
พยาอะไร
พยา
พยาอะไรอะ
ข้าวเหนียวอะไร
ข้าวเหนียว ข้าวเหนียว ถั่วเขียว
ช้อนส้อมตะเกียบรองเท้าตัวเราอะไรไม่มีคู่ และวันนี้ Kazz Magazine อยู่กับเนส สิรภ
เย้สวัสดีครับเนสเสือภพมานิธิคุณครับ
พ ทีนี้ความรู้สึกที่ได้เป็นหนุ่มวัยใสเป็นไงบ้าง
อืม ดีใจนะครับผมเพราะว่าเป็นหนุ่มวัยใสเพราะว่าปีหน้าคงไม่ใสแล้วแหละครับผมก็จะบอกว่า ต้องขอบคุณพี่แฟนคลับด้วยที่เหมือนกับคอยโหวตคอยให้กำลังใจเน็ตนะครับผมเพราะว่าจริงๆจะบอกว่าคือไม่ใช่มีแค่5คนนะครับผมยังมีหลายๆคนเลย20กว่าคนเนาะใช่ไหมครับผมก็รู้สึกว่าทุกคนก็หนุ่มหล่อใสกันหมดเลยก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยทุกคนแบบมีความหล่อใสคนละแบบคนละแบบมีความเป็น unique แต่ว่าก็ขอบคุณพี่แฟนคลับนะครับผมที่คอยโหวตให้เน็ตจนได้ที่3นะครับผมก็เน็ตก็จะสร้างผลงานแล้วก็เป็นคนที่มอบความรักให้กับทุกคนแบบนี้ตลอดไปครับผมสร้างรอยยิ้มให้ด้วย ยิ้มยังยิ้มยัง
อ่ะขอหนึ่งประโยคจึงๆ
ครับ ประโยคจริงๆครับน่าจะสีสันชีวิตครับ เพราะว่าด้วยความที่ระยะเวลาปีเนี้ยที่ผ่านมาผมรวบรวมว่ารู้สึกว่าเราเรียนรู้ชีวิตเยอะมากแล้วก็เจอคนเยอะแล้วก็เจอประสบการณ์ที่แตกต่างกันไปครับผมก็เลยทำให้ชีวิตโตขึ้นแล้วก็เป็นสีสันชีวิตไปครับ
มาเดี๋ยวเราเข้าช่วงหนึ่งคำถามสามคำตอบ
โอเคครับ
พร้อมไหม
พร้อมครับ
มีแค่สองคำถามเท่านั้น
ได้ครับ
ข้อแรกถามว่าขอประโยคน่ารักน่ารักที่มีคำว่าที่สุด
ที่สุดเธอน่ารักที่สุดเลยผมน่ารักที่สุดเหมือนกัน <laughs> แล้วก็ทุกคนน่ารักที่สุดครับ
ข้อสุดท้ายหนึ่งคำถามสามคำตอบถามว่ามีอะไรอยากถามไหมคะนิด
ครับผม กินข้าวยังจ๊ะ สบายดีไหมครับคิดถึงเราไหม
เออ
คิดถึงเราไหม
เอ
ช็อกไหมล่ะ
อ ช็อกช็อกจริง กอบกอบข้อสอบแคส
ข้อแรกหมอนผ้าห่มช้อนเตียงตู้สิ่งไหนอยู่ในครัว
ช้อนส้อม
มีส้อม
มีช้อนกับเอาส้อม
อ้าวเหรอช้อนช้อนช้อนเอาไม่มีอีกเหรอ
มีอีก
หมอนก็ได้เพราะว่าเผื่อนอนในห้อง
นอนในครัว
นอนผมก็ได้อ้าวมีบ้านใครไม่มี
ได้
อ่า
แล้วประเด็นคือมันต้องตอบว่าช้อนกับตู้ที่มันอยู่ในครัว
ใช่แต่เรา
ตอบหมอนหมอน
อ่ะข้อสองไก่ไข่ไดโนเสาร์อะไรเกิดก่อน
ครับ ไดโนเสาร์ครับไข่ อะไร เคยดูอยู่
เคยดูอยู่แต่ตอบได้รอบ
เออตามไม่ทันไม่คิดว่าจะเอามาเล่น
ข้อสุดท้ายถามว่าช้อนส้อมตะเกียบรองเท้าตัวเราอะไรไม่มีคู่
ครับ ไม่มีนะเพราะผมก็มีคู่
โอ๊ย
มาเล่นเกมกันดีกว่าเกมจริงๆละชื่อเกมนี้ชื่อเกมว่าหมวดกับตอบหน่อยได้ไหม
ครับผม หมวดกัฟตอบหน่อยได้ไหมครับ
กติกาเกมนี้มีอยู่ว่าทีมงานจะมีหมวดหมู่มาให้ซึ่งในแต่ละหมวดหมู่มีทั้งหมด10คำถาม
อืม โอเค
จะต้องตอบให้ถูกว่าภาพที่เห็นหรือชื่อที่เห็นน่ะคืออะไร
โอเค
เราจะได้ทั้งหมด2หมวด กติกาพิเศษคือเน็ตจะสามารถเลือกหมวดหมู่ได้ ถ้าเป่ายิงฉุบชนะทีมงาน
โอเค
แล้วก็จะสามารถเลือกเวลาในการเล่นเกมเองได้
อืม
เลือกทีมงานให้มาปล่อยฉุบกับเน็ตเออ
พี่เขาได้เห็นทำงานอยู่ครับ
ไป
อ่า
ไปค่ะ ไปค่ะ
ชีวิต
ชูชูชุบ
ทีมงานเลือกหมวดให้
มาเลยน่าจะชิว
เดี๋ยวเราเลือกหมวดให้
ๆโอเค
เป็นหมวด ถนนในกรุงเทพ
โอ้ยผมเอาขอพูดเกริ่นก่อนดีกว่าเป็น
เออยังไง
พ่อสังเขป <laughs> ก็เป็นคนที่แบบขับรถตั้งแต่เหมือนกับนั่งรถตั้งแต่เด็กกับพ่อก็พาไปนู่นไปนี่แล้วเราก็เป็นขับรถด้วยก็จะจำถนนได้แน่นอน
สังเกตไหมนะ
อืม
อ่ะและอีกหมวดล่ะคะ
หมวดที่สองคือหมวดขนมไทยละกัน
อ่า
แบบน่ารักน่ารัก
ขนมไทย
จบแล้วมันจบแล้วตอนนี้
<laughs> จบแล้ว
จบได้อ่านชื่อหมวดและขนมไทยอ่ะพร้อมไหม
จบแล้ว
พร้อมนะ5 4 3 2
กรุงเทพกีฬา กาญจนาภิเษกกาญจนาภิเษกแจ้งวัฒนะ อ่า วัชรพลโฟ <laughs> รัชดาอ๋อโชคชัยสี่
อะไร
อ่า
โอ้โหยาก
โอ้อันนี้ยากมากอะไรอะลาดพร้าวไม่ใช่ไหว้โลสวัสดิ์สุขสวัสดิ์
พระเจริญอะไรอยู่ข้างหน้า
อะไรนะพระจันทร์อยู่ข้างหน้า
พระเจริญแล้วอะไรอยู่ข้างหน้าของพระเจริญ
พระ สงฆ์
ไว้ผม
เงาะทรง
ทรง
ทรงอะไร
ชื่อถนนนะ
ทรง
ก่อนระบายสีทำอะไร
อ๋อทรง
ไว้ผมก่อนระบายสีทำอะไร
อ๋อทรง ดำรงสมัย
ก่อนระบายสีเราต้องทำอะไรก่อนถึงจะระบายได้
ทรงราชทรงวาดมีด้วยเหรอถนนเนี้ย น้ำมินน้ำมินนวมิน บรมชนีบรมราชนีใช่ไหม
ได้
พระรามเก้า อะไรอ่ะ
บวชเป็น
ชี
บวชเป็นอะไร
บวชเป็นพระ
อะไรป่วยต้องกินอะไร
พระยาพระยา
พยา
พระยาอะไร พระยาอะไรอ่ะ โอ้ยมันยากอ่ะ
จังหวัดอะไรมีช้างเยอะๆนะ
พระยาสุรินทร์
สุมีคำว่าพระยาสุ
พระยาสุ
เล่นเล่นอะไรไอ้พวกเล่นแบบเนี้ยเล่นพิ
พระยาสุเรน เออเพชรบุรี
เกมใบ้คำ
โอ้
โอเค
เอาลงไอ้ถนนพระลาดนะลาดลาดอะอะไรนะทรงลาด
ทรงวาด
ทรงวาดตรงไหนพี่
อยู่แถวๆใกล้ๆกับทรงก่อน
เหรอ โอเค
โอ้ก็ส่งไว้อย่างเงี้ย
ทรงวาดโอเค
เดี๋ยวอ่ะอีกอันนึงอ่ะขนมไทย
ขนมไทยอาจจะแบบอาจจะพลิกขึ้นมาก็ได้นะ
โอ้นาน
ยังมีหวังอยู่อีกเหรอ
ยังมีหวังอยู่
กับทรงวาดเมื่อกี้
เอาเหรอ เออ
เอาพร้อมนะ
ครับ
หนึ่งสองสาม
โอ ถิ่นแปดถิ่นวาด
ไม่กินแก
ถุง
ไม่ถุงพีนัท
ถั่วอ๋อถั่วแปบ ทองหยิบทองหยอด สบู่ สบายสบาย
ไม่มีสบาย เราขอทำหน้าที่แทนนี้นะ
อาสาสาคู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 
อยู่ในท้องขดๆยาวๆประมาณเมตร
สาคูไส้หมู
ไม่ได้ ผมว่าทีละตัวเลย
กะทิ เออ
อุ้ยง่ายๆของง่ายๆเออ
กรอบกล้วยกล้วยบวชชี ทีลอดช่อง
ไม่ใช่ไม่ใช่
อะไรอะทิทิ ทิลิ อะไรอะ
เราเคยเห็นกล้วยในตลาดป่ะเวลาเขาแบบ
ล้มอะไรล้มอะไร
อ๋อ ล้มกล้วย ล้มหลับ ทำหลับหลับเอาทับทิมกรอบ ฮัลโหล
ไม่มีพะโล้
อ๋อเหรอ อ่า
เปลี่ยนขนมที่มันเป็นอันเล็กๆอย่างนี้
ตะโก้ อ่า อันนี้เป็น อ๋อบัวลอย ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวอะไร
ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวถั่วเขียว
สีเหลืองๆสีเหลืองๆสีเหลืองๆใช้ไข่เป็นส่วนผสมโอ้ยสองเลยเหรอ
ข้าวเหนียวสังขยา อันนี้อะไรอ่ะของแข็ง เออ ยากอยู่นะเอาจริง
นี่เกมใบ้คำกับทีมงานเหรอ
ใช่ให้ทีมงานช่วย
เอออ่ะ
อ่า
เวลาเราก็ทำได้ดีนะ
ทีเนี้ย
ดีใช่ไหม
ดีกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว
ดีใช่ไหม
สูงสุดหรือเปล่าเดี๋ยวมีอีก
อ่ะทีเนี้ยทีมงานเขาจับเวลาไป
มันมีอีก
อะไร
แล้วอันเนี้ยเป็นดวงเราแล้วว่าเราจะได้เท่าไหร่
โอเคครับ ผมว่าไม่คนมีดวง โอ้เวลาเดินมาบอกว่าให้ 1.36 วินาทีโอเคไหม
อ่ะ
ไม่รู้โอเคไม่โอเคเดี๋ยวดูเวลาจริงดีกว่าว่าจะได้ 1.6 วิไหม
ถ้าเปลี่ยนเป็นวิเป็นชั่วโมงน่าได้
1.36 วิเออ
เราคิดว่าเราทำได้อุ้ยเมื่อกี้แต่เราไวมากเลยนะ
แต่จริงๆวายอันจริงๆถ้าแบบไม่อยากพูดแบบเหมือนกับอวยตัวเองก็จริงๆก็น่าทัน
เอางี้
เออ
เน็ตสร้างมาตรฐานไว้ดีมากตอนนี้คือแบบ
ใช่ไหมล่ะ ทุกคนนี่คือแบบยังไม่ทุกคนยังที่เล่นมายังไม่ถึงมาตรฐาน
ดีที่สุดแล้วอ่ะ
พี่บอกเลยว่าเดินหน้าเต็มกำลังเลย
ใช่ไหม
เออและเวลาที่เน็ตทำไม่ได้คือ4นาทีจุด23วินาที
แค่ต่างนิดเดียวเองเอาจริง4 นาทีเหรอ
4นาที ซึ่งเมื่อกี้เราให้เวลาแค่ 1.36 วิ
หนึ่ง อันนี้คือน้อยสุดป่ะหนึ่งจุด
ไม่มีคนที่30 วิด้วย
อันนี้คือรวมจริงเหรอ
จริง
ใครเก่งขนาดนั้น
ไม่
อุ้ยแต่มีคนเกือบได้นะ
ใช่ไม่คนเกือบได้
เอามีเกือบได้เห็นไหมล่ะ
เพราะฉะนั้นเน็ตแพ้ไปค่ะ
ไม่ต้องเสียใจนะเนท
ครับผม
หนูคือที่สุดแล้วตอนนี้
ได้หน้าผมก็ไม่ได้เสียใจ
อ่ะก่อนที่เราจะไปเจอบทลงโทษเดี๋ยวให้ฝากผลงานให้กับแฟนๆดีกว่า
ครับผมก็ฝากเพลงของผมด้วยนะครับผมคำพูดคำเดียวครับผมก็ประกอบซีรีส์เรื่องพี่เจตคนกลางด้วยนะครับผมแล้วก็ฝากซีรีส์เรื่อง Zomvivor ด้วยนะครับผมเป็นซีรีส์ของค่ายบ้านดูมันดีเองครับผมก็ผมรับบทเป็นเอิร์ธครับผมครับผมครับผมผม ครับผมก็แล้วก็มีหนังภาพยนตร์ครับเรื่องติวเตอร์นะครับผมก็เดี๋ยวรอติดตามรายละเอียดอีกทีครับผมปีหน้าแน่นอนครับผม
ทีนี้ไปเจอกับบทลงโทษ
ครับผม
พร้อมหรือยัง
พร้อมแล้วครับผม
ทีนี้พี่เห็นอะ
อืม
เนตาเลี้ยงแมวไงเออ
ใช่แล้วครับผม เอา
จะต่อทุกอย่างเลยใช่ไหม
อ่า
พี่ก็เลยจะให้เน็ตแปลงร่างเป็นแมว
อ่า
แล้วก็ฝากผลงานพร้อมไหม
พร้อมครับผม
ถ้าพร้อมแล้ว
ครับผมก็ฝากผลงานด้วยนะครับผมก็เพลงเดียวของผมนะครับผมก็เป็นเพลงชื่อว่าคำพูดคำเดียวครับประกอบละครพี่เจตครับผม แล้วก็บาซีรีส์เรื่อง Zomvivor นะครับผมเป็นของค่ายบ้านดูมันดิ เองครับผมก็ยังไงก็ฝากด้วยนะครับผมแล้วก็ The Tutor นะครับผมเป็นภาพยนตร์ครับฝากด้วยครับปีหน้า
และนี่คือ
ครับ
เน็ต สิรภพค่ะ
เย้ KAZZTalk บ๊ายบาย